Flapjack กับความลับสุดฉาวโฉ่ของสารพิษที่ไม่สลายตัว ณ ท่าเรือสตอมลอง การที่ผู้บริโภคบริโภคสิ่งมีชีวิตอื่น จะได้พลังงานจากการบริโภคนั้นประมาณ 10% ของพลังงานทั้งหมดที่บริโภคเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น ปลาใหญ่กินปลาเล็ก 10 กิโลกรัม จะได้พลังงานประมาณ 1 กิโลกรัม ดังนั้น ผู้บริโภคจึงต้องบริโภคสิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่า เป็นจำนวนมากขึ้นเพื่อให้ได้พลังงานตามที่ต้องการ แต่การกินนอกจากจะได้พลังงานแล้ว ยังจะได้สารพิษที่สะสมอยู่ในสิ่งมีชีวิตเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดความเข้มข้นของสารพิษ เมื่อสิ่งมีชีวิตระดับบนกินสิ่งมีชีวิตระดับล่างเข้าไปเป็นจำนวนมาก สารพิษจะถูกสะสมอยู่ในสิ่งมีชีวิตระดับบนมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดความเข้มข้นในห่วงโซ่อาหารเริ่มต้นที่ 0.001 ppm แต่เมื่อไปถึงผู้ล่าสูงสุด ความเข้มข้นสามารถเพิ่มได้ถึง 1,000 ppm ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นถึง 1 ล้านเท่า ดังนั้น การสะสมของสารพิษในห่วงโซ่อาหารจะกระทบต่อผู้ล่าสูงสุด เนื่องจากผู้ล่าสูงสุดได้รับการถ่ายทอดพลังงานและสารพิษมาจากผู้ล่าลำดับต่ำกว่าเรื่อยๆ สัตว์ที่อยู่บนยอดของห่วงโซ่อาหาร เช่น พวกนกอินทรี วาฬเพชฌฆาต หรือมนุษย์ จะได้รับผลกระทบจากสารพิษมากที่สุด เพราะพวกมันมีอายุที่ยืนยาว ทำให้มีเวลาในการสะสมสารพิษได้นาน และก็บริโภคสิ่งมีชีวิตในระดับที่ต่ำกว่าที่เต็มไปด้วยสารพิษตลอดชีวิต